สวัสดีครับ นี่คือเซต Happy Birthday Amado นะครับ Amado ครบรอบ หก ปีนะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าเซตนี้ตอบโจทย์และทุกคนก็ happy ทุกคน happy เราก็ happy ครับ นี่ฮะ colligi collagen กระป๋องใหญ่นะครับ ปกติกระป๋องละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปกติโปรโมชั่นนะฮะก็จะลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทอยู่แล้ว แต่วันนี้โหดมากทำใจดีๆนะครับ เพราะว่านี่ฮะหนึ่งกระป๋อง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ สอง กระป๋องจากเกือบ สามพัน นะฮะ วันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และแถมฟรีครับ อีก สี่ เดือนเลยนะฮะอู้ซื้อสองกระป๋องใหญ่ แถม สอง กระป๋องใหญ่นะฮะ จาก หกพัน กว่าบาทนะครับ วันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ อันนี้คือป้ายนะฮะ ปกตินะฮะ ที่ สอง แถม สอง เนี่ย หกพัน กว่าบาทนะครับ นะ จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ แต่นี่นะฮะ Happy Birthday Amado นะครับ แถมฟรีไปอีกครับ เซตครีมอีก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม โอ้โห สุดยอดมากครับ ซูมเอาออกมาครับ เซตนี้ทั้งเซตครับผมเกือบหมื่นครับ เก้า ครีมบำรุงผิวน้ำนมเข้มข้น สบู่น้ำนมเข้มข้นนะครับ สครับผิวนะฮะโดยมีส่วนผสมเป็นน้ำนมเข้มข้นนะครับ แล้วก็นี่ครับ มาร์กหน้าที่ฮิตมากๆครับ เป็นมาร์กหน้าน้ำนมเข้มข้น พอกหน้าขาวทั้งหน้านะฮะ แล้วก็เอา แตงกวาเนี่ยฝานนะฮะ โปะลูกตานอนไปสักครึ่งชั่วโมงตื่นมาล้างหน้าหน้าใสเลยนะครับนี่เลยฮะ colligi collagen นะกินทั้งหมด แปด เดือนนะครับ นี่เลยนะฮะ กินได้ทั้งบ้านนะครับ จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรีครับ ของแถมอีก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมแล้วทั้งหมด หมื่น นะฮะเฉียดเฉียดนะครับ จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งหมดเนี่ยสามกิโลกว่านะครับ แต่จัดส่งฟรีครับ ค่าส่ง สามร้อย สี่ร้อย เราไม่เก็บครับ เราจัดส่งฟรีครับ เก็บเงินปลายทางก็ฟรีครับ ถ้าสนใจแล้วพิมพ์คำว่าสนใจพิมพ์มาเลย หนึ่ง เซต สอง เซต สาม เซต พิมพ์มาได้เลยครับ หรือ inbox มาก็ได้นะฮะ บอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไม่ต้องโอนเงิน ไม่ต้องไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ พนักงานจะเอา สี่ กระป๋องใหญ่หรือ แปด เดือนเนี่ยนะฮะ กับครีม Milk Premium Set เนี่ยนะครับ ไปให้ดูหน้าบ้านนะครับ ค่อยจ่ายเงินสดเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่เก็บค่าส่งเพิ่มนะฮะ นี่คือเซต Happy Birthday Amado นะฮะ หมดจริงขายจริงนะครับ เพราะว่าเซตที่เราจัดก่อนหน้านี้หมดไปแล้วนะครับ ถ้าใครเป็นแฟน Amado นะฮะ วันนี้หมดเมื่อไหร่ลบคลิปทันทีนะครับ สั่งซื้อให้ทันนะครับ ขอให้มีความสุขกับนี่ครับ นี่ครับ six year anniversary Amado ขยับมาหน่อยครับ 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 โอเคครับ ไปก่อนนะครับ Happy Birthday Amado ครับ สวัสดีครับ